เปาโล มัลดินี สุภาพบุรุษแห่งวงการฟุตบอล ในโลกของฟุตบอลที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่หยุดนิ่ง มีบุคคลหนึ่งที่ยืนหยัดเป็นสัญลักษณ์แห่งความภักดี ความสง่างาม และความเป็นเลิศ เขาคือปราการหลังระดับตำนาน ผู้ที่นิยามคำว่า One Club Man ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เปาโล มัลดินี เปาโล มัลดินี ถือกำเนิดเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 1988 ที่เมืองมิลาน ประเทศอิตาลี ทายาทของเชซาเร่ มัลดินี ตำนานนักเตะและโค้ชของเอซีมิลาน การเติบโตในครอบครัวที่คลุกคลีกับลูกหนังทำให้เส้นทางของเปาโลถูกลิขิตไว้ตั้งแต่แรกเริ่ม เขาเข้าร่วมอะคาเดมีของเอซีมิลานตั้งแต่อายุเพียง 10 ขวบ และแสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ที่โดดเด่นตั้งแต่นั้นมา วันที่ 20 มกราคม 1985 คือวันที่ประวัติศาสตร์ถูกจารึก เมื่อเปาโล มัลดินี ในวัยเพียง 16 ปี 6 เดือน ได้ประเดิมสนามในฐานะนักฟุตบอลอาชีพให้กับทีมชุดใหญ่ของเอซีมิลาน แม้จะเป็นการลงสนามในตำแหน่งแบ็คขวาที่ไม่ใช่ตำแหน่งถนัดในตอนแรก แต่เขาก็ฉายแววให้เห็นถึงศักยภาพอันไร้ขีดจำกัด ไม่นานหลังจากนั้น มัลดินีก็ยึดตำแหน่งแบ็กซ้ายตัวจริงของทีมได้อย่างถาวร และนั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนานที่ยาวนานถึง 24 ปี ตลอดทศวรรษที่ 90 มัลดินีกลายเป็นกำลังสำคัญในแผงหลังอันแข็งแกร่งของเอซีมิลาน เคียงข้างกับผู้เล่นระดับโลกอย่าง ฟรังโก บาเรซี อเลสซานโดร คอสตาคูตา และมาโร แทสซอตตี พวกเขาผนึกกำลังกันสร้าง แนวรับหินผาที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในแผงหลังที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอล ด้วยสไตล์การเล่นที่สง่างาม การเข้าสกัดที่แม่นยำ การอ่านเกมที่ยอดเยี่ยม และการครองบอลที่นิ่ง มัลดินีไม่ได้เป็นเพียงกองหลังที่หยุดคู่ต่อสู้ได้เท่านั้น แต่เขายังเป็นผู้ที่สามารถขึ้นไปช่วยสร้างเกมรุกได้อย่างมีประสิทธิภาพ เขาคว้าแชมป์เซเรียอา 7 สมัย และที่สำคัญที่สุดคือแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถึง 5 สมัย ตลอดอาชีพค้าแข้งของเขา สโมสรแห่งนี้คือบ้าน และเขาคือหัวใจที่เต้นอยู่ในทุกชัยชนะ ในระดับทีมชาติ มัลดินีคือหัวใจของแนวรับอัสซูรี เขาลงสนามให้กับทีมชาติอิตาลีถึง 126 นัด เป็นสถิติที่ยาวนานก่อนจะถูกทำลายในภายหลัง แม้โชคจะไม่เข้าข้าง ทำให้เขาไม่เคยสัมผัสถ้วยแชมป์โลก หรือแชมป์ยุโรปกับทีมชาติได้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับความผิดหวังในฟุตบอลโลก 1994 ที่พ่ายการดวลจุดโทษในนัดชิงชนะเลิศ และยูโร 2000 ที่แพ้ในช่วงต่อเวลา แต่ฟอร์มการเล่นของเขานั้นหาที่ติไม่ได้ และยังคงเป็นที่จดจำของแฟนบอลอิตาลีเสมอมา นอกเหนือจากความสามารถในสนาม มัลดินี่คือแบบอย่างของความเป็นสุภาพบุรุษ เขาเป็นกัปตันทีมที่มีความเป็นผู้นำสูงทั้งในและนอกสนาม ได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมทีม โค้ช และคู่แข่งทั่วโลก ด้วยความสุภาพ การทำงานหนัก และความซื่อสัตย์ต่อสโมสร เขาคือภาพสะท้อนของคำว่า มืออาชีพอย่างแท้จริง วันที่ 31 พฤษภาคม 2009 เปาโล มัลดินี่วัย 40 ปี ประกาศแขวนสตั๊ด ปิดฉากอาชีพขาแข้งอันยิ่งใหญ่ 24 ปีกับสโมสรเดียว ด้วยการลงสนามไปทั้งสิ้น 902 นัดกับ AC มิลาน ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดของสโมสร เพื่อเป็นการให้เกียรติและรำลึกถึงตำนาน สโมสร AC มิลานได้ตัดสินใจ retire เสื้อหมายเลข 3 ของเขา ซึ่งจะไม่มีผู้เล่นคนใดสวมใส่อีก เว้นแต่ลูกชายของเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะของทีมชุดใหญ่ในอนาคต แม้จะเลิกเล่นไปแล้ว แต่มัลดินี่ยังคงวนเวียนอยู่ในวงการฟุตบอล เขาเคยกลับมาทำงานในตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของ AC มิลาน และมีส่วนสำคัญในพาทีมกลับมาคว้าแชมป์เซเรียอาได้อีกครั้งในปี 2022 และที่น่าสนใจคือ ลูกชายของเขา คริสเตียนและแดเนียล ก็เดินตามรอยเท้าพ่อ สานต่อตำนานของตระกูลมัลดินี่ในโลกฟุตบอล เปาโล มัลดินี่ไม่ใช่แค่นักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยม แต่เขาคือสัญลักษณ์ของยุคสมัย ผู้ที่แสดงให้เห็นว่าความภักดี ความมุ่งมั่น และความสง่างาม สามารถนำพาไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไร